I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ ซื้อเถอะ 3 จุดที่ลิเวอร์พูลควรเสริมทัพหากหวังเป็นแชมป์อีก ควรเสริมอีก 3 ตำแหน่ง วันนี้เรามาเปิด 3 ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับควรดึงตัวนักเตะมาเสริมทัพอีก หลังจากจนถึงณเวลานี้เพิ่งได้แค่คอสตาส ซามิกราสเพียงรายเดียวเท่านั้น เจอร์เก้น คล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะประเดิมนำทัพหงส์แดงป้องกันแชมป์พรีเมียร์อังกฤษด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่หน้าเก่านะฮะในเกมเปิดสนามฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้นะครับและห้ามพลาดนะฮะมีคลิปไฮไลท์ให้ได้ชมกันทางช่องทางชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลหลังจากบอลเตะจบมีให้ชมกันเลยนะครับ โดยจนถึงเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็เพิ่งได้นักเตะมาเสริมทัพเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคอสตาส ซามิกราสแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอังกฤษอย่างไรก็ตามนะครับแฟนบอลหลายรายก็เชื่อว่าคงยังไม่พอแน่นอนหากคิดที่จะป้องกันแชมป์เอาไว้ให้ได้ วันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าสำหรับตำแหน่งที่บรรดาเดอะค็อปอยากจะให้ทีมรักของพวกเขาเนี่ยเสริมทัพมีอีก 3 จุดดังต่อไปนี้นะฮะถ้าเห็นด้วยก็เชิญถล่มคอมเมนต์ได้เลยนะฮะหรือว่าเห็นต่างก็เชิญเพิ่มคอมเมนต์ได้เลยข้างล่างคลิปเช่นเคยนะฮะ ตำแหน่งที่ 1 เซนเตอร์แบ็ก หงแดงปล่อยเดยันโรเบนไปให้เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กสโมสรในรัสเซียทำให้เวลานี้ในทีมชุดใหญ่เหลือเซนเตอร์แบ็กเพียงแค่ฟันไดส์โจโกเมสและโจเอลมาติปเท่านั้น จนถึงเวลานี้นะครับข่าวกับเซนเตอร์แบ็กก็ยังเงียบแถมยังมีวี่แววว่าจะไม่ซื้ออีกด้วยโดยเจคเก้นคล็อปวางแผนที่จะให้ฟาบิโญกองกลางทีมชาติบราซิเลียนถอยลงมาทำหน้าที่นี้หากถึงเวลาจำเป็นจริงๆอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลก็ควรจะซื้อเซนเตอร์แบ็กเข้ามาร่วมทีมก่อนปิดตลาดการซื้อขายนักเตะเพราะทั้งมาติปและโกเมสมีปัญหาอาการบาดเจ็บให้เห็นอยู่บ่อยๆหรือถ้าฟันไดส์โชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปอีกก็จะมีปัญหาใหญ่อย่างแน่นอนนะครับนั่นจึงเป็นจุดที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ ตำแหน่งที่ 2 กองกลางตัวสร้างสรรค์เกม จำนวนประตูและอาซิสต์จากกองกลางของลิเวอร์พูลน้อยลงไปตั้งแต่ฟิลิปเป้ คูตินโญ่อำลาถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 โดยในเวลานี้ทีเด็ดส่วนใหญ่มาจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแอนดี้ โรเบอร์สันสองแบ็กทั้งสองฝั่งของหงส์แดง นาบีกาตาก็เป็นกองกลางที่มีคุณภาพในการสร้างสรรค์โอกาสนะครับแต่น่าเสียดายที่เขามีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆทำให้หงส์แดงควรดึงมิดฟิลด์มาร่วมทัพอีกคนหนึ่ง ลิเวอร์พูลควรจะไปดึงเตโก อาคันโตรากองกลางของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมให้ได้เพราะจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากดาวเตะสเปนิชเป็นผู้เล่นที่ผ่านบอลได้อย่างแม่นยำมีสายตาที่เฉียบคมในการมองหาพื้นที่ว่างในสนามและสร้างสรรค์เกมที่ยอดเยี่ยม ตำแหน่งที่ 3 กองหน้า นี่จะเข้าสู่ฤดูกาลที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับกับการร่วมงานของ 3 ประสานในแดนหน้าทั้งโมเมดซาลาห์โรเบโต ฟิร์มิโนและซาดิโอ มาเน่ซึ่งแน่นอนนะครับว่าที่ผ่านมาทุกคนก็ช่วยกันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ดีลิเวอร์พูลควรที่จะดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาคอยเป็นตัวสำรองของ 3 เทพพวกเรา เนื่องจากดูแล้วดิวัคโอลิกี้ยังไว้วางใจไม่ค่อยได้ส่วนเรียนสบูสเตอร์ก็ยังเด็กเกินไป ก่อนหน้านี้หงแดงเคยมีข่าวกับตีโวเวเนอร์กองหน้าดีกรีทีมชาติเยอรมัน ก่อนที่นักเตะจะย้ายจากอาบาเลซิกมาสู่เชลซีซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ไม่สามารถดึงตัวมาร่วมทีมได้แต่ก็ยังมีอีกหลายรายที่น่าสนใจในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ นี่คือ 3 ตำแหน่งนะครับที่เห็นได้ชัดเจนว่าต้องการเสริมอย่างด่วนเลยนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะก็แน่นปึกเช่นเดิมนะฮะ รอลุ้นกันแล้วตำนานหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อเจอร์เก้นคล็อปจะได้แข้งใหม่ก่อนปิดฤดูกาลกรัมซูเนสตำนานแข้งชาวสกอตแลนด์เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรดังศึกพรีเมียร์อังกฤษจะได้นักเตะใหม่มาเพิ่มเติมก่อนจะปิดตลาดในเดือนตุลาคมตามการรายงานจาก Sky Sports หงส์แดงเพิ่งจะได้ตัวคอสตาส ซามิกลัสนะครับกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ 11 ล้านปอนด์โดยก่อนหน้านั้นก็ได้ตัวทาคุมิ มินามิโนะตัวรุกชาวอาทิตย์อุทัยด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์โดยเมื่อนับเฉพาะปีนี้พวกเขาใช้เงินไปเพียงแค่ 18 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะครับกรัมซูเนตก็เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะยังไม่หยุดการช้อปปิ้งเพียงแค่นี้และจะต้องมีการดึงแข้งหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมก่อนปิดตลาดเสมอนี้ ผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปรู้สึกได้ว่าเขาจะได้นักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมช่องว่างเมื่อมีผู้เล่นภายในทีมได้รับบาดเจ็บเมื่อย้อนกลับไปในสมัยที่ผมยังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลมักจะซื้อผู้เล่นเข้ามาใหม่เข้าสู่ทีมทุกครั้งที่พวกเขาประสบความสำเร็จ ตอนนั้นนะครับที่ได้นักเตะใหม่ๆเข้ามาคุณไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะสามารถเล่นเข้ากับทีมได้หรือไม่แต่ในประวัติศาสตร์ในขณะนี้ผมคิดว่าฟาร์มันโยและแอนดี้โรเบอร์สันก็ถือเป็นนักเตะที่ดีเมื่อดูจากสิ่งที่เขามอบให้กับทีมพวกเขาเข้าระบบกันได้อย่างลงตัวและอย่างดีเมื่อได้รับโอกาสลงสนามดังนั้นนั่นจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งของสโมสรหากว่าพวกเขาไม่ได้ซื้อใครมาร่วมทีมแต่ผมก็รู้สึกได้ว่าเราอาจจะได้ผู้เล่นใหม่เข้ามาสักคนก่อนปิดฤดูกาลซูเนสกล่าวทิ้งท้าย ไม่เกี่ยวเรื่องข่าวแฉเหตุผลที่แท้จริงลิเวอร์พูลล้มดิวเฟคี มีการเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลล้มดิวคว้านาบิลเฟคีเมื่อ 2 ปีก่อนไม่เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บหัวเข่าแต่อย่างใด เลกิปนะครับสื่อดังของฝรั่งเศสเปิดเผยลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตัดสินใจล้มดิวการคว้าตัวนาบิลเฟคีกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสมาจากโอลิมปิกลียงเมื่อปี 2018 เนื่องจากเอเย่นต์ของนักเตะเรียกร้องเงินกินเปล่ามากจนเกินไป สำหรับเฟคีนะครับเกือบได้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แล้วเมื่อปี 2018 หลังจากที่ลิเวอร์พูลตกลงค่าตัวกับโอลิมปิกลียงได้แล้วที่ 52 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามดีลนี้กลับล่มลงไปแบบสุดช็อกโดยมีรายงานอ้างว่าเป็นเพราะเฟคีตรวจร่างกายไม่ผ่านเนื่องจากลิเวอร์พูลกังวลเกี่ยวกับปัญหาการบาดเจ็บหัวเข่าของนักเตะว่าอาจจะกำเริบขึ้นมาอีกครั้งอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดโรแมนคอเลสกาวดินซึ่งเป็นนักข่าวของเลกิประบุว่าความจริงแล้วลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับเฟคีแม้สภาพร่างกายจะไม่ 100% แต่ปัญหาสำคัญที่ทำให้ดีลนี้ล่มลงไปก็คือเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะเรียกเงินกินเปล่าเพิ่มเติมจากเคยที่ตกลงกันไว้ซึ่งทางหงส์แดงก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้และตัดสินใจยุติในดีลนี้ในที่สุดทั้งที่มีภาพหลุดออกมาว่ามีการเตรียมทำคลิปเปิดตัวนักเตะกับหงส์แดงเอาไว้แล้วนะฮะโอ้โห ทั้งนี้เฟคีก็ย้ายจากโอลิมปิกลียงไปอยู่กับเรอัลเบติสในปี 2019 นะครับด้วยค่าตัว 19.75 ล้านยูโรแต่อาจมีเพิ่มอีก 10 ล้านยูโรตามออปชั่นที่ตกลงกันไว้นะฮะ ลิเวอร์พูลสอล้มแผงคว้าปีกจอมรุยหลังเจอเรียกค่าตัว 64 ล้านปอนด์ หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวล้มแผนคว้าตัวปีกจอมลุยหลังต้นสังกัดของนักเตะตั้งมูลค่าสูงถึง 64 ล้านปอนด์เลยทีเดียว การช่วยในเมกาโตนะครับสื่อดังของอิตาเลียนตีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลล่าสุดสอแววล้มแผนคว้าตัวอาดามาตอเร่ปีกความเร็วสูงชาวสเปนของมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังมองว่าค่าตัว 64 ล้านปอนด์นั้นแพงจนเกินไป สำหรับตาเล่ในวัย 24 ปีนะครับโชว์ฟอร์มที่อย่างน่าประทับใจโดยซัดไปถึง 6 ประตูกับ 12 แอสซิสต์จากการลงเล่น 54 นัดรวมทุกฤดูกาลในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้มีข่าวเรียกความสนใจจากทีมลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังมองหาตัวเลือกเพิ่มเติมในแนวรุกอย่างไรก็ตามนะครับรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะคว้าอาดามาตอเล่ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเนื่องจากวูฟแฮมตันเรียกค่าตัวสูงถึง 64 ล้านปอนด์แต่นี้รายงานระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเจ้าม้าลายยูเวนตุสก็เป็นอีกทีมที่พยายามดึงตัวอาดามาตาเร่ไปเสริมทัพแต่ก็ไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าตัวตามที่ต้นสังกัดของนักเตะต้องการเช่นเดียวกันนะครับโดยสาเหตุที่ทำให้วูฟแฮมตันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขายอาดามาตอเร่เนื่องจากเจ้าตัวยังเหลือสัญญากับทีมอยู่จนถึงปี 2023 นั่นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 กันยายนนะครับวันนี้ก็เป็นวันพระนะฮะอย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาเริ่มเตะกันแล้วในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดหัวเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับก็คิดถึงจริงๆนะฮะถ้าใครได้ดูบอลพรีเมียร์ลีกในสมัยก่อนๆนะครับลีดยูไนเต็ดก็ตกชั้นไปถึง 16 ปีนะฮะได้โอกาสขึ้นมาโชว์ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับโดยจะมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันทุกๆวันนะครับถ้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันนะฮะ แล้วเราจะประเดิมด้วยแมตช์แรกเลยนะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลพบกับลีดยูไนเต็ดแฟนฟุตบอลกด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะฮะเนื่องจากว่าบอลเตะจบเนี่ยก็มีคลิปไฮไลท์ทันทีเลยนะครับไม่เกิน 20 นาทีนะฮะผมลงให้อย่างแน่นอนนะครับทำเพื่อแฟนๆโดยจะไล่ไปตั้งแต่คู่แรกเลยนะฮะยันคู่สุดท้ายนะครับก็ติดสถานการณ์พรีเมียร์ลีกไปด้วยกันเอาแบบถูกลิขสิทธิ์ดูกันแบบไม่มีโฆษณาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดมินจัดให้นะฮะต้องกดกระดิ่งและ Subscribe ไว้นะครับมิติใหม่ของช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับส่งกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ